คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
อ๋อคนมือสวยมา
มาแล้วมาแล้ว
เป็นเจ้ามือเด้ให้เพิ่นเป็นเจ้ามือ ลงทุนจักบาทน้อบ่แม่นแหมไอ้ให้ติ่งเท่าใดตดเท่าใด
ก็เตียงเมื่อนนึงนี่ล่ะต้นเอ่อหกพัน
เต็งหมื่นหนึ่งเนาะ ตดพันละหกเลยบ่
อันนั้นหกตัวยาวกับหกแค่สิบแปดใบแค่นั้น
อ๋อ โอเคสิบแปดใบถูกต้องเขย่ารถบ่ตดหลายดอกตาแรกก็จะแลกแบ่งค์ห้าร้อย
ไปเอาเลยบ่
จะกะอ้อยจะกะอ้อยเคยไว้ย่ำจะกะห่วงที่หลัง
เอาไว้ไว้ซะก่อนเออแม่นเดี๋ยวสิบ่อยากเป็นเจ้าอีก
สิโอ้ยไปติ
ลูกน้อยตินี่อีเยงเจ๊คือเฮ็ดสุดยอดเถอะว่าพัดลม
อืม
เยี่ยม
อืม
เคยเย็นมาอยู่นะ
ให้เสียเอาไปตรงตัวเอง มันไปมันก็มาคือเก่ามันสิออกไปใส่ลมไปผมมันก็มาพี่คือเก่าแดกบ่เงินไปสิแดกหกไปเป็นแสนแบ่งหาโหลดไปเลย
เอาเจ๊ขอสิแลกอัน
ลูกนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าติงต่ำห้าพัน
หกหนึ่งสองสามสี่ห้าอืม
เจ้ามือ
อืม
ทั้งเบิดเลย นอกจากนอกจากของข่อยเนี่ย
มาจากสีม่วง
เออ ทั้งหมดเต็งต่ำ ยิงแดงเต็งต่ำ
โอเค
อืม
เปิด
เปิด
ดิ้นบ่
เอา
แล้ว
นี่แน่
ยิงแดงเต็งต่ำ
เอาเต็งหก
โดนเต็งสองเท่าไหร่
เต็งสองห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าเด้อเต็งหกเขานะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าพัน
เต็งหกห้าพัน
ห้าพัน เต็งหกเท่าไหร่
ห้าพัน
ห้าพันเอาหมื่นเต็งเต็งหกเพิ่น
บ่เต็งหกบ่เกี่ยวเจ้าของข่อย
เต็ง
เจ้าได้เจ้าได้
เจ้าได้ผู้เดียว
เอามองหันมันอยู่เต็งหาได้เหรอ
เออกับเจ้าได้ไง
เออ
เออ
คุณผู้บัญชีเต็งหกอ่ะ
เอาลงมาเต็งต่ำเนี่ยอันนั้นอันนี้ผ้าปากนับนับผ้าปากมันเท่าไหร่
ไอ้เจ้าบ่บ่ได้เอาสีม่วงของเจ้าก่อนบ่
เอา พี่มองของข่อยจังไหน
ที่มาเอาข่อยนี่
ข่อยยิงแดงนี่ของข่อยสองโตวนี่เนี่ยตำซีกับตำเอียวนี่
อ๋อ
ของยายเจตอนนั้น
เอาข่อยนี่สามสองสองสี่
แล้วก็กินตัวนี้เห็นบ่เออ
เออ เนี่ย อันตั้งขางดิหาสองหายัง
เอามาแล้วนี่เด้มันอย่างละใบหนึ่ง
เอาวะ
นี่ห้าใบหกใบเด้
หาสองมันก็มีอยู่ได้ล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกใบนี่
เออ ของพ่อใหญ่สายัน
หนึ่งสองสาม
อืม
ปึ๊บก็กินตัวนี้ที่เรา
เออ กินคือเก่าก็ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกจังหน่อยเห็นว่าก็ได้สิเอาไปเบิดข่อยเมาแล้ว
โอเค สามพันสามพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เท่าใดล่ะเจ๊
ห้าพัน
หาพันเอาพุ่นเลยเพราะว่าเพิ่นเอาเต็งสองไป ได้อยู่แล้ว
หนึ่งสองสาม
บ่ต้องย่านได้อยู่
เอาเขาสิอยาก
นะ
ไม่เคยกลัวใครเลย
อือฮึ
กลัวแต่กลัวแต่
ว่าแต่สามีบ่
เออ
สามีก็บ่ย่าน
กลัวแต่เงินมันจะไม่เข้าธนาคาร
บ่ย้านแล้วอยู่เมืองนอก
ย่านแต่บ่ได้เงิน
เอออยากแต่เงินบ่เข้าธนาคารซะ
โอ้ my god โหลดมาหอดเห็นรูปกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ยแม่ก่อนมันว่า
อันยังนี่
สองสามสี่ห้าเตียงตามมาเลยหนึ่ง
ลูก ลูกเพิ่น
เอา
ร้อง
สอง
มาเลยนี่
เพลง
สามสี่ห้า
เดี๋ยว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 อย่าพาเจ้าคอยคอยเดี๋ยวคอยเคลียร์ให้
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่
อันเฮ็ดไปจัง
ห้า
เนี่ยเอาเนี่ย
ซี่ นั่นเอาแม่
ราคาเท่ากัน
เอาไหม
อ๋อพันลงกล่องละหาพันกันกล่องละหาพันหนึ่งตัวนี่เลย
เออ
อันนี้จ่ายแล้วบ่เนี่ย
เออก็ถือแล้ว
ได้มาแล้ว
จ่ายไปแล้วเนาะถึงแต่เต็งสองเด้แม่นบ่
จ้ะ
เออถือแล้วเต็งสอง
อืม
อย่างซ้อนก็ให้เตียงหก
ขยาว
ให้ไปแล้ว
เจรถอ๋อ
อันเพิ่นเว้าไปเว้ามาอั่นจักเขาจ่ายหยังได้มือเพิ่นเศร้าเอาเงิน
เอาถูกแล้วมาเขาสิเอาคืนของเราก่อนก็ได้ การที่ซาเราต้องคิดก่อนว่าเขาจ่ายเงินแล้ว
อ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแทงห้าพันมันไม่เจาะใจ
ตาย
เมื่อวานว่าอันเมื่อนั้นว่าบ่นอนหลายบ่นี่จัดให้เลย
แต่ว่ามันอีหลีมันบ่อันนี้อีหลีป่านนี้มันยังบ่ทันได้ล่ม
สี่เอียวให้นะ
หกห้าสาม
หกห้าสามไอ้บอกหกห้าสาม
สี่เอียว เอามาใส่หกสูงนะหกสี่
ไปบ่เป็นเลย
มาหกสี่เอียวตัวนะหกสี่ให้
ใส่ดีนะหกห้า
อัน
เมื่อคืนไม่ได้นอนเด้
อืม
นี่
ตีสองลุกขึ้นมาฝันมันปะ
เจ๊หกหาเจ้าบ่
บ่
เออว่ามันฝัน แล้วก็
อันนี้สองเอียวเด้อ
อืม
กินยาดีไหมวะสะ
สิได้เฮ็ดบ่นี่
เดี๋ยวจะมือ
อืม
ตัวนี้นะ
บ่บ่เจ๊เด็ดแล้วเรียบร้อยแล้วจัดการหมดแล้ว
ตัวนี้นะ
อืม
กักหกสี่
รักหกสี่
อันนี้ต๊ดเกินมาหกสี่เกินใบหนึ่ง
ห้าใบ สี่ห้า
อ่ะต๊ดหกสี่นี่หกใบ อันนี้กักหกสี่อันนี้ไหลไปหกสูงเลยโอเค
เห็นเกินห้าแล้วบ่เป็นหยังละ
เอาไงเอาเอาเนี่ยอันตัวนี้อยู่หกสี่กับหกสี่ต้นหกสี่กับหกสี่ห้าสามอยู่หกสูง เปิด
ดิ้นน่ะ
เห็นแล้ว
ตำเด้อหนึ่งสองสาม
มือ มือแม่นากมาลีแล้ว
เอาละ
โอ้โห
โดนหกเอียวก็ได้แล้วหกเอียว
บ่ได้บ่ได้ฮัลโหลลูก
เก้าหกสี่มาตามกับสองกินนะ
อันเต็งหกหมื่นหนึ่งบ่เจ๊
อันนั้นอยู่หกสูง
เต็งหกหมื่นหนึ่งหกห้า
แค่นั้นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ
สี่พัน
เอาก็ได้ยักหกหาเจ้าอยู่บ่
เต็งว่าเลยนะ
ว่าเต็งหกของข่อยไปใช้ล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใส
แปดเก้าสิบ
เต็งหกอีกก้อนเดียวนึงอ่ะข่อยยักของเจ้ได้ล่ะ
เอาบ่ เอาบ่
จะเต็งหก
ข่อยบ่ได้เต็งหกดิ
เอ้าเต็งบ่ได้เต็งหก
เก้าสิบก็ก็ว่าเขาว่าเจ้าน่ะยากแต่บ่รู้ว่ายากของไผอะนะเอาไหม
หกห้าสามสิบใบ
หกเอียวนะ
หกเอียวหกหาสามอยู่ในเดี๋ยวละหกหาสามอ่ะ
มีเต็งหกก้อนเดียว มีหกก้อนเดียว
ข่อยไล่มาหกสูง
เต็งหกของไผป่ะ
แปด
ของข่อยหรือของเรา
จักเจ้าแล้วข่อยจับแตะหกเด้อลงไปเต็งต่ำบ่รู้ว่าของไผบ่ได้เขียนชื่อไว้
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ก็ของเราเนี่ยมันของข่อยดอกบ่ได้เต็ง
สองสาม
สรุปแล้วเจ้าเต็งหรือบ่เต็ง
ห้าเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ข่อยสิกอกล้อง
หกห้าสามข่อยแทงหกห้าสาม
โอ
ข่อยสิได้กอกล้อง้
แล้วนะ
ย
อันนี้จ่ายแล้วอันนี้จ่ายแล้ว
จ่ายหยังนั่น
เนี่ย
หกสูง
หกสูงเท่าไหร่นี่
อันยี่มันยี่สิบสี่ใบ
อันนี้อิหยังนี่
สิบใบ
หกสูงคือกัน
แมนอันนี้ก็เหลือ
สิบใบนี่เอาไปหกหาสามนี่
อันนี้อันนี้เหลือสิบใบหนึ่งสองสามสี่
หกหาสาม
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
บ่รู้ว่าของไผเด้อข่อยจับลงไปเต็งต่ำ
ของเราจ่ายแล้วด่วน
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ข่อยสิได้กอกล้องข่อยสิปรับเจ้าพร้อม
มันสิบ่แม่นของข่อยดอกสิบ่แม่นของ
หนึ่งสองสาม
เก้า
ข่อยจริง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยว่าเจอนห้าหกห้าสามข่อยเลยแบ่งให้กองหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งเต็งหก
สรุปเจ้ามือเจ้ามือเจ้ามือเป็นพยาน
เต็งหกว่าแม่
เต็งหกของไผ
ข่อยบ่รู้ว่าของไผข่อยรู้แต่ว่าเล่าน่ะยาก
แหมที่แรกเจ้าเอ็นไปหาเจ้เลย
บ่ได้ว่าหยังอันเพิ่นว่า
บ่แม่นนะว่ามันจะของไผเต็งหกกองหนึ่งเขาว่าสิ
ข่อยว่า เออ
สรุปแล้วเจ้าเอาหรือบ่
จ้ะ
อัน
บ่เอาข่อยเอานะว่าข่อยเต็งหกนะ
บ่รู้ของไผเด้อ
บ่รู้จังไดของข่อย
ยัก
เดี๋ยวขอยเบิ่งเอง
เพิ่นว่าเต็งหกไปใส่
บ่ข่อยยักเต็งหก
อยากเต็งหกของข่อย
มา
เพิ่นว่าเต็งหกไปใส่ข่อยละว่าอยู่นำเพิ่นข่อยว่าจั่งซี้บ่รู้ว่าของไผ
หกห้า สี่ใบ หกห้าสี่ใบสิมาเอาหน้าไผเอาไป
ข่อยนี่ล่ะแม่นยักลงต่ำ
เนี่ย
อ่ะแม่นบ่
หกหาเพิ่นเอา
หกหากับจ่ายเพิ่นเถอะเนาะเดี๋ยวหน้าที่ที่เท่าไหร่เจ้หน้าที่ที่ประมาณสาม
บ่ต้องทานนาทีมันเปิดเด็กแมนเด้อเด้อ
เปิดแรกได้บ่นี่
อืม
เปิดสอง
บ่แม่นเปิดสองบ่เจ๊เจ๊ได้ขนาดจำเปิดเพิ่นก็ยังจำบ่ได้อยู่
เปิดได้ก็เปิดโซ่
คิดเบิ่งน่ะ
หกห้า
สามหมื่นรวมทุน
สามหมื่นรวมถึง
เจ้าบ่ต้องกอกล้องดอกของข่อยล่ะ
คงยังไม่พอสามหมื่นหรอกหนึ่งสองสาม
สามหมื่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่ใบไหม
สี่ใบบ่
เจ็ดแปด
อืม
สองหมื่นสี่
สี่ใบสองหมื่นสี่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า
นั่นก็ถือแล้วตัว ข่อยแยกให้อันละหมื่นโหล
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืม
ครบถ้วน
สี่ใบสี่ใบ
ขบวนการ
ห้าเอี่ยวห้าสอง
ไปบ่เป็นล่ะ
ห้าเอี่ยวห้าสอง
ไปบ่เป็นนะ
อืม
สองเอี่ยว
เอ้าหกโอ้ยใส่ในเถอะที่
อีหยังค่ะ
เฮ็ดดีๆนะเจ๊
ขอโทษมันมันแขนมือยาวถึงอะไร
กระเดเดเด
อะไรล่ะอะไรนี่
หกห้าสาม
เอามาหาสองเอี่ยวตัวยาวหาสองเอี่ยวตัวยาวหาสองเอี่ยวเด้อโอเครู้เรื่องแล้วหาสอง
ไปบ่ถือเลยค่ะ
ไปบ่ถือติ
เออนี่
หกหามาหกหาได้ตามสองเลยเอาเปิดโอ้ยหกสามมานี่
สองใบ
ยังมาอีกเดี๋ยวยังนั่งไก่มันเลยลงมาถึง
เอาเปิด
เนี่ย เต็มเต็ม <laughs> เต็มเต็มยังบอกเลยว่าเต็มเต็ม
ได้แต่สาม
หกสามพูดเลย
นี่สองใบหกห้าสามสิบใบ
จะ
แล้วก็หกห้าเอา
หกหาไม่ได้ใส่บ่มี
ของหาไม่ได้ลง
เออบ่มีหกห้า
ถึงจะหกหาสามมาแหละ
หกห้าสามสิบสิบใบ
โอเครู้เรื่องแล้ว
โอเคไหม
เออ
หาบ่มี
หาไปเร็ว
เดี๋ยวคอยจ่ายให้
แต่
ได้แต่สาม
ใจเย็นๆ
สองสี่หกแปดสิบ
ตัวหก
หนึ่ง
มา
สี่สามก็ดีเนาะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาตัวเก่าอีหลีวะนะ
มาพี่เน่
ก็ยังก็ยังมีหกคือเก่าอยู่
เอาเลย หนึ่งสามเจ้าบ่
อืม
หกสามสองใบเนาะหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เห็นว่าลุงมาถือกระเล่นบ่ เขียนคือยาวเทียบเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณหวยอีกของ
เจ็ดแปดเก้าสิบหกห้าสาม
อืม
มีเต็งอีกบ่เต็งหกเอียวมีบ่
บ่ บ่มี
เพราะข่อยไหลมาผีเบิดเลย
ข่อยบ่ค่อยติงตัวยาวพอ
อืม
นี่
นี่
แต่งอยู่ตัวเดียวเดี๋ยวหกห้าสามเอาใส่ให้แน่นะ
หกห้าสามบอ
อืมเฮ็ดละ
หกห้าสาม
อืม
หกห้าสามมาใส่สี่สามเอียวสี่สามเอียวเลยนะ
มันยังบ่ทันได้ถือเต็มเต็ม
เนี่ย ใส่นี่เลยสี่สามเอียวเลยเนี่ย
อืมน่ะถือฝนมาได้ทำไมนะน่ะ
สี่สามเอียวหรือหกสามเอียวดีวะ
ก็มันก็ควมกับหกห้าสาม
ใส่สามเอียวก่อนเลยเอามา ใส่ตำสามจากใบ
หก
หาสามมาใส่ตำสามหมดเลย
หกอย่างละหก
เปิดเอาเจ้าโกนมาเปิด
เดี๋ยว
ของเจนั่นแหละจะบัตร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวอย่างหรือสาวไหวเป็นบ่
อันนั้นก็มือนึงคือกัน
สิบแปด
สิบแปดเอาไปหกห้าสาม
มาวันนี้หกห้าสาม
กันเตอร์ก็ถามแล้วจะเราสิรับบอดอะสองใบน่ะ
บ่เอาไปไม่หันละ
บ่บ่ เอาบ่
เอาไปไอ้หันละ
เออบอกให้เจ้ามือ
เอ้
คานมาหาสามเอียว
เพราะว่าเจ้ามือบ่ได้จ่ายอยู่แล้วที่
คานมาหาสามเอียวข่อยจะเอ้าพญายสายันมาแต่ใส่เนาะบัดนี้
ที่เขาแทงไป
อ๋อ
เต็งซี่บ่
ถึงสิ
ยืดไปซี่ต่ำเลยบัดนี้ข่อยค่ากำไรเบิ่งดูเพราะว่าข่อยมักสี่สามเอียวอยู่
อะไปดูสิ
เบิ่งเด้อบัดเด้อ
มีห้ามีสามก็ได้กินเนี่ย
มีหามีสามบ่เจ้า มีหามีสามบ่เจ้า เจ้าเต็มเครื่องข่อยบ่สามกับเอียว
โอ้ย
เอาละบาดนี้
ต่ำตะลำต่ำต่ำคนมาแต่ใส่หรอว่าวันทุกคน
เจ้า เจ้ายังห้าสี่เอาเนาะ
สี่สามเอียวสิมาหาสี่เอียวจั่งใด
เออสี่สามเบียร์ดิได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้อารมณ์ ถ้าแทงถูกก็ไม่ได้อยู่แล้วเงินนั้นเข้าใจไหม
เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้อิหยังเนี่ยจ่ายแล้วบ่
มา
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ดูแลเงินหน่อยเวลาเขาจ่าย
สิบสาม
มาบ่ทันได้จ่ายอยู่ดูแลจั่งใด
อันนี้
ห้าสิบหกอ่ะ อันนี้จ่ายแล้ว
เออนี่
เออ
จ่ายครบแล้วจั่งเอาคืนบ่แม่นว่าสิจ่ายบ่ทันได้ครบเอาขึ้นมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
บัดสิว่าโอ้จ่ายไปแล้วก็สิว่าอีกแล้วบัด
เอาออกนั่น
อืม
สอง
มีหากับสามเนี่ยก็บ่ได้เนาะแก้มมันนั่น
ตามเอียว
ต่ำหมื่นหนึ่งบ่เด้
นั่นแหละค่ะเหลืออีกหมื่นหนึ่งเจ้าขึ้นไปก่อน
น่ะเห็นบ่เพิ่นจ่ายบ่ทันได้ครบ
สามสี่ห้าห้าหนึ่งสองสาม
โอเค
ถึงแล้วเด้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เจ้านั่งใกล้ๆคุณพระน่ะเจ้าเก่งเลขเป๊ะเลยเด้ยามคนนั่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยแฮงสิตื้อมาบ่มันสิมาสอดใส่กันข้อยสิตื้อเลย
ใกล้ๆ
ข้อยสิเว้า
พออยู่ใกล้เรา
ห้า
ข้อยสิคิดบ่ได้เดะบัดนี้
บ่ถึงสิบตา
บ่เพิ่นสิซึมมาหาข้อยบ่แม่นข้อยสิซึมไปหาเพิ่น
บ่บ่ ข่อยสิบ่ไปสอนเพิ่นดอกข่อยสิเอาของข่อยเองก็พอ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะครบ
เออกันยิบของพระเอกดูๆแล้วเจ้าสิแม่นเพราะว่าเราสิไล่เอาเลยหมื่นหนึ่ง
มือหนึ่งค่าหยัง
บ่ต้องบอกข่อย
เอ้ยหมื่นหนึ่งต่ำ
ตามเพื่อนเตี๋ยเจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
บ่เอิ้นข่อยยักคุณพระ
เดี๋ยวให้เจ๊จ่ายแล้วก่อนก็ได้
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ้าว
อิหยัง
นี่
อันนี้สี่สามเอียวเนาะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
สี่สามเอียวสิบใบ
ค่าหยังละเจ๊
ยี่สิบเก้าสามสิบ
ตำเอียว
จบ
ตำเอียวหมื่นหนึ่ง
อืมเบิดอ่ะ
อืม
หกกี่มัน
เต็งต่ำหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยตะกี้มันเหี่ยวมากกันมาโคอีกแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าบอกว่าโซโลซีเรียเพื่อเอาไปเต็งซีเสย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งต่ำ
เออโอเครู้เรื่องครบ
เย้
ข้อยสิตัวยาวสำบายข้อยจังบ่ได้
สี่สามเอียวอีกคือเก่า
เอ้ามีหกกับหาบ่ได้กินหกห้าสาม
ห่วยขึ้นไหลไปจังซี่วะอืมเสียงหกแล้วตอนนี้
มันบ่คือลูกไง
หนึ่งสองสามไหลมาอยู่หกสูง
มันก็ใหญ่อยู่เด้อล่ะ
ไหลมาอยู่หกสูง
มันก็ใหญ่ส่ำนั้นก็ใหญ่ส่ำนี้ล่ะมันก็ส่ำกันเบิดลูกนั้นเจเราเอากลับบ้าน
เอ็นยังเนี่ย
กัก
กังหาซี่ไปอยู่หกตีไปหกเลยตัวหกเอียวหกเอียวหกสามหกสามหกสองทำนั่นล่ะกันไว้
แม่น
อิหยังนะสี่สามเจจะลงแต่หกหาสามอย่างเดียวเจ
สามสี่ห้า
เอาสิหาใส่พุ่น
เฮ้ย
ได้มองหาสามมันนะ
นี่บ่
นี่แหมสามสี่หามันอยู่
ได้มองหา
ข้อยเอาสี่
นี่
สามเออนั่นล่ะ
ก่อนเด้อ
อันนี้ยังไงสี่สามมาเนี่ย
ที่สาม
สิบใบ เป็นสิบเป็นสิบห้าใบ ใส่อีกสองใบเป็นสิบเจ็ดใบ
ใส่ใส่เจ
สี่เอาไปใส่หกขอบจะขอยเอาสี่ไปเต็งสี่ขอยเอาไป
เออข่อยของพระเอกลงมาติ่งนี่คือเก่าพระเอกเอาตาหนีมานี่ข่อยลงมานี่เจ๊มานี่เห็นปะ
เอาเอาง่ายๆ
ปะ
บิดบิดให้ข่อยแหน่
บิดตัวใดตัวนี้
ไอ้หกหาไปใส่หกสี่หกหาไปใส่หกสี่กักหกหาเตะลงหกซ้ำนั่นล่ะบ้านน่าสิมีสี่อยู่ตัวนี้เปิดรถหกมีบ่หกมีบ่บาทนี่
ตัวนี้ มาโอ
เต็ม
้ย
หกสามหกสอง
เต็ม
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
อืมสีไม่มีฉันกินฟรี
เอาละบาทนี่ถึงแล้วหกสามหกสองเต็มเต็ม
ชิตา
ห่วยสิบเอ็ดตัวนี้หกสูงบ่ได้โอ
ลงมาในถือ
้ หกสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเค
หกสาม
หนึ่งสองสาม
โอเค
หกสามสอง
หกสามสอง
ก้อนละหมื่น
พันละหมื่น
เอาเงินเจ้าของมาเสียเบิ่งด้วยล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กางหาซีบ่มีเด้อหลุดเต็มเต็ม
ยังวะเอาไปเตะเต็ม
กลางหาซีวิ่งของเก้าหกหาจะไปใส่หาซี
สองสาม สี่ห้าหก
ข่อยไปติ่งเตะใส่หกเดี๋ยวข่อยจะตีขึ้นให้เท่าไหร่
โอ้จะไปเทหกสี่ เอาตี
สองกล่องบ่
สองกล่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เนี่ยเอานี่ เก้าหกห้า
หนึ่งสองสาม
ไปจับกินดีก็เชยบ่เจ้า
สี่ห้าหกเจ็ด
เจ๊
อะจิตเฉย
แปดเก้าสิบครบแล้ว
เดี๋ยว
เต็งหก
โอ้ยสองหมื่นสี่หมื่นกับทุนพุ่น
หกห้าสามแล้วดิ
หกห้าสามสิบใบ
หกห้าสามสิบใบเดี๋ยว
อัน
ข่อยจะเอาน้าทางหุ่นละทางหุ่นใจมาสักก่อนหกห้าสามสิบใบ
อัน สี่หมื่น
เต็ง
สี่หมื่นทั้งหมดอ่ะ ทั้งทุนทั้งถือหนึ่งสองสามสี่
ข่อยกักหาสี่ไหลไปเต็งหกเจ้าลงเท่าไหร่หาสี่ที่แรกอะ
หมื่น
หมื่นหนึ่งได้สองหมื่นตีมาสองหมื่นซะก่อน เดี๋ยวจะให้เจ้เจ้เอาไปหกหาสามเจ้า
ให้ละแพ้
เรียบร้อย
เออ
มานี่เอง
เดี๋ยวแพ้ได้ป่าวเนี่ย
อ่านี่เต็มหกสองเทียแล้วแล้วเด้อข่อย
เต็งข่อย
ข่อยเต็มหกลงไปเท่านั้น
เจ้าไหลมาเต็งสี่เท่าไหร่
สองหมื่นยังว่าสองปึก
สองหมื่น
กับนั่นละนั่นละก็จ่ายไปเบิดแล้วสองปึก
สองปึกก็สี่หมื่นแล้วกระจายมากครบเลยดิ
ครบก็ครบกันตัว
จังเดี๋ยวเฮ็ดหลาอยู่
ว่ามันไหล
เฮ็ดดูหลา
หมดแล้วมี
หอยข่อยก็ขึ้นซะก่อนเนาะว่าข่อยไหลไปหกตลอดกักหาสี่ข่อยไหลไปหมื่นแรกกักหกหาข่อยไหลไปหมื่นสองเจ้ามือจ่ายบัดเทื่อนี้มาเต็งสี่เจ้าไหลไปหกห้าข่อยไหลไปหกอีกคือเก่า
เงินสองก้อนนั่นละ
เอาครบก็ครบ
ใส่แบบมองนี้ก็ได้เนาะขี้ขานยืดกันเนาะหกสี่สองนี่เนาะ
หกสี่สองให้ให้เจ้ามือลงให้ก็ได้พูดหกสี่สองเออนั่นน่ะใกล้ไป
เอามาให้ได้ไหม
มันเทิงสี่อยู่บ่นับแบบเพื่อนๆไปซื่อๆ <laughs> นับไปสาวสมอง
เจ็ด
เจ็ดว่าอยู่ บัดเขาเอาไปเถียงเขาหูรูปเลย
สิบสิบไปเต้ผู้นำก็นำได้เจ็ดหนึ่งเต้
ขาดสองใบติเงินนี่ที่แปดนี่สองสี่หกแปด
เจ๊แล้วลงตัวใดก็
เท่าไหร่เนี่ย
หกสี่สอง
หกสี่สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งเด้อเต็งต่ำ
หกสามเอียว
หกสามเอียวกลับมาที่
หกสามเอียว
เต็งห้า เต็งห้า
หกสามเอียว
หกสี่สอง
มานี่คอยรับผิดชอบเองหกสามเดียวเท่าไหร่เนี่ย
สิบ
สิบบ่
บ่นับเบิ่งแหน่
สิบ
ข่อยหยิบ
นี่ละอยู่ในนี่ละสี่ห้าหกอ่ะเอาซ้ำนั่นละเปิด
หนึ่งสองสามสี่
หกสามเอียวหน่อยๆสิ
น่ะ
หกสองเอียว
หกสี่สองก็ได้กินคือเก่า
จะลงยังเกาะหกยังเกาะ
หกสามเอียว
หกสามเอียวนับไหมนับไหมจำมือ
สิบใบสิบใบนับเร็วไปนับเร็วสามเที่ย
สิบไปโอเครู้เรื่อง
สิบใบของออโต้หกสี่สอง
ได้อีก
รู้เรื่องคอยเสียต่ำเอาไปรถเต็งหก
แต่ต้นทุน
หมื่นหนึ่งต่ำหมื่นหนึ่ง
หกเอียวหกใบจะไปไกลเลยแม่เห็นว่าลงมาถือก็ได้อยู่มาถึงเด้
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หกสี่สองของเจ๊เดี๋ยวผู้ใดเอาไปใส่
คอยนี่ละ
สิบ
เอามานี่เลย
อันเอาไปนี่เต็งต่ำเจ้านี่
มาพี่มาพี่มา
บ่นี่เต็งต่ำคอยไปเต็งหาเอา
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะลืมแล้วว่าเท่าไหร่
หกใบเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยเด็กกำไรสองพัน
ตึบตึบ
ให้เจ๊ไปจะไปหกสี่สอง
สิบใบ
สิบใบ
สิบใบเจ้า
สิบใบ
เอียง
หกสี่สอง
พอได้หกสามเอียว
เจ้านับของเราไป
หกสี่สองมามาใส่หกหกสามเอียว
หกสาม พอได้หกสามเอียวข่อยก็ได้เด้น่ะ
เดี๋ยวแสดงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคอยจ่ายให้เจ๊ก็ได้
คุณพระคุณพระตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เจ็ด
หืม
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอานี่ใส่หกสามเอียวไปเลย
ไม่ค่ะกด
จ่ายไป
เนี่ยบ่ยี่สิบอัน
เออ
อืม